วันนี้มาอยู่กับช่อง
LovelyMung
เย้ เย้เย้เย้ทุกคน ไหนมันมีใครรีแรงไปอยู่แรงไหนแล้วบ้าง อุ้ยได้เงินสิบบาท
นอนได้ไหมเนี่ยไม่ถนัดว่ะ
มังกรได้เงินสิบบาท
ได้กระเป๋า เขาได้กระเป๋า
พ่อมังกรอัดคลิปอยู่ แล้ว พ่อเป็นคนพาลงนะฮะ
นะพ่อพอลงเหรอ
เอาก็ว่าเน็ตเร็วอ่ะ
ไม่พ่อพ่อชอบไปลงตรงนู้น
This is almost as exhilarating as
ถึงไหมเนี่ย
โอ้ยพ่อแล้วทำไมพ่อไม่ลงตั้งแต่แรกป่านนี้เขาเก็บของกันมันแล้วมั้งเนี่ย
พ่อชอบลงตรงนี้
ไม่เห็นมีคนเลยมังกรชอบลงตรงคนเยอะๆ เพราะว่าตัวนี้เล่นยังไงก็ชนะ ถึงแม้ว่าจะได้คิวเยอะแต่ว่า
ได้ปืนแล้ว
อุ้ย เอ็ม พี สี่สิบ อยากเล่นพอดีเลย เพราะว่าได้ skin มาใหม่ ว้าว ดูดีมาก ดูดีมากเลยครับทุกคน ดูดีมากเลยครับ สวยอยู่นะทุกคนว่าไม่ได้ แต่ก็เสียงไก่ขันเหมือนเดิม ทุกคลิปต้องมีเสียงไก่ขัน ปึ๊บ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  พ่อมอนพร้อมหาคนแล้วนะ พ่อพร้อมยัง พ่อพร้อมยัง พ่อพร้อมยัง
ยัง
ยังไม่พร้อมแต่มังกรขอไปก่อนได้ไหม
ลงแล้วเหรอ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
คุณพี่ เจ๊ เจ๊ไม่เห็นจริงดิเจ๊
ล้ม มามาช่วยด้วยมา มันวิ่งวิ่งไปแล้วมันวิ่งไปนู่นแล้ว ข้างหลังข้างหลัง
ขอโทษ
ไม่ทันไม่ทันไม่ได้ไป เก็บของพ่อเลยเก็บของเลยเอาอะไรก็เอา
ไม่เอาอ่ะ โอ
โอ้โห้
ย
ตัวนี้คือไง
หมดตี้ละ
หมดแล้วเหรอ
ลบสิบแปด โอ้ไม่น่าเลยอ่ะ
อุ้ยลบสามลบยี่สิบเก้า
ลบสิบแปดเพราะว่าได้หนึ่งคิว
ไปไหมไปไหม
พ่อพ่อไม่ต้องบอกบอกก่อนเก็บของ โอเคไหม มีอันนี้ใหม่ อยากได้หมัดมากเลย
อ๋อทำไม สายชาร์จอ่ะไม่ชาร์จ
ไม่ชาร์จไม่ถนัดพ่อชาร์จเลย
ไม่ ไม่ใช้อ่ะ
มาเรามาดูกันดีกว่าว่าเราตอนนี้จะชนะหรือแพ้เบาๆด้วย โอ้ย ขูดเหมือนแม่เลย
บางถ้าเราใช้เสียงไมค์มันจะมี
ฮะ มันก็จะไม่ดังหรือ
ไม่ใช่หมายถึงอันนั้น
เสียงไม่อะไร พ่อลูกเรียกพ่อก็จะไม่ได้ยินนะดี
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมี
พ่อ
ว่า
มอขอลงแยกได้ไหม
ไม่ให้พ่อไปด้วยเหรอ
เอาก็พ่อจะไปด้วยก็ได้ แต่เบอร์สามก็จะไปด้วยเบอร์สามลงสิ เราโยนหัวหน้าห้องไปให้เบอร์สามแล้วเรากดแยกนะพ่อ
แยกเลยนะ
อืม
โดดยังมาโดดยัง
มังกรโดดแล้ว
This is almost as exhilarating as linking with the internet! Almost!
มังอยู่เบอร์ สอง
อืมข้างหน้านี่มันนะ โอ้ยมีสามตัว
ตัวไว้
แค่สามตัวแค่แค่แค่สี่สามสามสี่ตัวเองสบายบายบาย
มันเยอะมากอ่ะ
basic basic
แล้ว
basic basic ทุกคน basic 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 ของการเริ่มต้นที่ดี
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เยี่ยม มัน คุณพี่อยากจะตุยเย่ระเบิดไหม บุ้ย จริงด้วย สงสัยคุณพี่อยากตุยเย่ระเบิด เห็นไหมมังกรจากการไปสองตัวแล้วเนี่ย basic basic มังกรอุตส่าห์ปาระเบิดเลยนะเนี่ย ก็จะธรรมดาไม่ได้ เอ้ยมันกำลังจะไปชูเพื่อน ตุยเย่ไปอีกตัวหนึ่ง
เอ้า มันแย่งคิวกันเฉย
แย่งคิวอะไร ยิงเยอะกว่า damage เพราะอะไร
ขอของหน่อย
damage เพราะอะไร มันกดยังไงวะทุกคนทำไมมันกดไม่ได้วะ ดามมังกรได้ตั้งสามคิวแล้วพ่อจะไม่ให้มังกรได้สามคิวหรือไงฮะ พ่อมังกรล่าเลยนะ
ยายังไม่มีเลยเนี่ย
อะไรนะ
น้องมียาไหม
ยา มีห้ากล่อง
ขอบ้างดิ
พ่อจะขาดยาไปไม่ได้เพราะว่าปกติพ่อก็ไม่ค่อยปั๊มยาอยู่แล้วนะพ่อ
เมื่อกี้มีสอง อันนั้นน่ะก็ปั๊มไปแล้วอ่ะ
ปั๊มอะไรอ่ะ
ปั๊มยา
กินเห็ดก็ได้กินเห็ด กินเห็ดอ่ะพ่อ เลือดจะได้เพิ่มอีกแค่นิดเดียวเองอ่ะกินเห็ดก็บวกละ สบายชิวๆ Thank you คุณเทกี พ่อไปเราไปหาบวกคนกันดีกว่า พ่อพร้อมยัง พ่อพร้อมไหม
ไม่ไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่แต่ก็ต้องไป
เพราะว่า
ยาก็ไม่มี
อ่ะเอายาไป ดูดูดีดำดำดูดีดูดีดำ มีรถมา
พ่อเลยขับอ่ะ
มันต้องขับรถขึ้นไปแบบดีๆพ่อ
มันมีตัวลง
พ่อก็ขับไปชนสิพ่อ พ่อจะไปกลัวอะไร
กำลังยึด airdrop ป้องกัน Quadra kill.
คุณพี่
วิยัง
จากการมันไปละ
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
วิยัง
ไปไปชูเพื่อนหน่อยพ่อเอ้ย พ่อไปชูเพื่อนหน่อย
ใช่ตรงไหนอะข้างบนเหรอ
ตรงตู้สิครับพ่อ อ๋อเพื่อนเพื่อนเพื่อนชุบละ เพื่อนชุบแล้ว มันไม่ทันอะไรพ่อหรอก
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
อุ้ย ฟังมาก็อยากเล่น อันนี้ก็อยากเล่น เออ เก็บเสียงนี่แหละ สวยแล้วก็ซื้อซิปอัพแค่หนึ่งอัน เตรง โอเค ดีมาก
มันมีตัวมาใกล้ๆพ่ออ่ะ
หรอ
เออ
มันก็จัดการมันไปแล้ว
ไม่ไม่มาใหม่มาใหม่กำลังมา
กี่ตัว
มันอยู่ตรงไอ้ที่เปิดเปิดอันนั้นอะคลังอาวุธอ่ะ
เท้าขึ้น
เอ้าดักพ่อเฉยเลย มาช่วยหน่อยเร็ว
ช่วยไม่ได้
กิล cooldown อยู่
เราลืมไปว่าเพื่อนก็มานี่
อุ้ย
โอ้ย
พบศัตรูแล้ว
โอ้ มันแก้แค้นแน่ๆเลย โอ้ แล้วเพื่อนคนนี้ใช้สไนซะด้วย
ช่วยด้วย
ข้างในสองก็บอกแล้วเหรอ
เออ เหมือนมังกรเลย <laughs> มังกรก็ชอบเล่นสไน แต่ skill เขาไม่ได้เอา skill snipe มานะเพื่อน โดนร่าแล้วไม่นะ skill โดน พ่อได้กด skill โดนบ้างไหมเนี่ยฮะ ฮะ
ไม่
พี่มาแล้วจ้า
มาใหม่มาแล้ว
ไม่หรอก scope ยิง scope ยิง โอ้ยจะรอให้มัน
ไม่รอดอ่ะ
เลือดมันมีเท่าไหร่วะ อะ
เอ้าไปไหนวะ
เออมันมันตุยเย่แล้วพ่อมันกลายเป็นกล่องแล้ว
ขอไอซ์วอลหน่อย
เห็นไหมน่ะ
เอาแค่เก็บของเหรอ ส่งคืนบ้างดิ โอ้ยไม่เอาอ่ะ
เขามาเก็บเหรียญแล้วเขาก็จะไปชุบเราเห็นไหม เขากำลังมุ่งหน้าจะไปชุบเรานะพ่อพ่อรู้ไหม
skill cooldown อยู่
เห็นแล้ว
มังกรได้กี่คิวแล้วนะมังกรไม่ได้นับอะพ่อ
ก็ได้คิวเดียว
มังกรมังกรไม่รู้ที่น่าน่ารู้ก็คือน่าจะได้มากกว่าหนึ่ง อุ้ยชุบได้สามคนเลย แล้วก็วิ่งมาเก็บเหรียญแล้วก็ได้คนละสองร้อย ได้ชุบสามคนเลยเริ่มเออเยี่ยม
This is almost as exhilarating as banking with the internet. Almost.
วางลงตรงไหน
ลงตรงไหนก็ไม่รู้อะ ที่รู้คือมังกรลงตรงนี้มังกรตุยแน่ๆ
เออไม่มีปืนเลยอ่ะลงไม่ถูกที่อ่ะ
แต่เราเราเราเกิดมาเราก็ได้ปืนอยู่แล้วนะ มังกรเลือกที่จะมาเก็บของโซนนี้ ว้ายพ่อมันตกใจพ่อมาก เอ้า กลายเป็นกล่องละ ว้าวของฟูมาก
สวยมา
พ่อมียาไหม
ไม่แน่ใจ
ขอบคุณนะ
มีไหม
มีมี อุ้ย
แล้วก็ไม่พันน่ะ
โทษทีโทษที
จะวิ่งไปไหนอ่ะ
โทษที
โอ้ย ชีวิต
ขอบคุณนะ
แล้วก็ไม่เอาพันยาเร็วมานั่นน่ะ
ปืนไม่ทันไม่รอดหรอกไปเลย เราไปเลย มันไม่รอดหรอกไม่รอด
ขอบคุณนะ
ได้ได้อยู่พ่อ มาแล้วมังกรเอารถมารับแล้วพ่อไปไหน
นี่นะ
มานี่
นะ มาตัดหน้าไหม
ก็บอกให้มาด้วยกัน
เร็วเร็วมาตัดหน้าเร็ว
มาแม่
ไม่ทัน โอ้ยเรียกเกิน
โอ้ยก็บอกแล้วให้ขึ้นรถมา
ขอบคุณนะ
ยังมีอีกเอ้ยทันยังเออ
ไปไปไป
บอกก็เร็วๆก่อน รีบขึ้นรถมา
ตามมา
ไป เฮ้ยไปดิอย่าจอด
ไม่ พ่อพ่อไม่พันยาไง
เออไปเลยไปเลย
โอ้ไม่ได้อ่ะมันไล่ หุยมังกรได้สี่คิว
บวกสิบเอ็ด
บวกสามสิบเก้า
เฮ้ยเพื่อนเขาแต่งตัวเหมือนกันเลยนะมัง
ใช่เพราะว่าเขาอยู่แคนเดียวกัน
เออเขาเขาเล่นกับเรามีน้ำใจดีว่ะ
มาปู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 มา
เขาทำอะไรให้พ่ออ่ะ
ชาลาลา
ทำไม
เขาทำอะไร
แบบ
โทรศัพท์แกมันสุดยอด
ฮะ
โทรศัพท์แกมันสุดยอดกว่าไอโฟนสิบห้าอีก
ทำไมแม่
ดูระบบการสั่นนะเขาส่งให้แก
เดี๋ยวไม่ได้ยินเสียงรถ
บ๊ายบายนะครับทุกคน